มานัดดีนัดบิ๊กครับคู่เอกนำรายการเป็นการป้องกันแชมป์นะครับ True for You ในรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับระหว่างเสาเอกออัจฉริยะกับกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ ท่านรองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ ซี พี เอส โอ้ย เอาตามกันต่อก่อนครับตอนนี้ยกสามโอ้โหจังหวะหวาดเสียวตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ
ตื่นเต้นเร้าใจเลยครับนี่แหละครับสมราคาสมยี่ห้อมวยเอกมวยค่าตัวเงินแสนครับ อ่ะเสาเอกครับกางเกงสีแดงครับแชมเปี้ยนนะครับร้อยสิบโอ้โหแม่แข้งขวาคนละทีครับอีกคนหนึ่งจ่อล่างอีกคนหนึ่งหวดสูงเลยครับ
อ่ะเดินลุยต่อครับ อยู่ที่กุมารดอยเลยครับ หมัดต่อยโดนไม่โดนแต่เมื่อสักครู่โดนเททิ้งลงไปนี่ก้นจำเบ้าเลยนะครับ เดินขึ้นมาลุยต่อยกนี้เดินเร็วขึ้นเลยพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมาวงในวงใน มาถือว่าเป็นอาวุธรองของทั้งคู่ครับ
แต่ยังไม่ท้อนะครับจ่าร้อยเดินเข้าหาต่อครับแข้งซ้าย
โอ้โห อ่ะมาตอนนี้เร่งเกมเร็วขึ้นครับแต่ว่ามาที่ผมบอกอย่ามั่วอย่ามั่วเดี๋ยวจะออกทะเลวัดนี่ครับมาค่อยๆเลือกค่อยๆจิ้มมาแต่ว่าต้องเร็วนะครับเร็วเพราะว่าถ้าเกิดว่า ว่ามัวแต่คิดช้าทำช้านี่แหละครับว่าไฟแดงเสาเอกแกปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้โห ว่าเรียกว่าตอนนี้สถานการณ์บีบครับให้ฝ่ายน้ำเงินมาต้องเปิดเกมเร็วครับมีลูกหนักลูกแรงไหมกุมารดอย
โดนไม่โดนครับโดนไม่โดนครับอ้าวแม่แม่เหลี่ยมนี้โอ้โห คู่นี้นี่พลิกไปพลิกมาเร้าใจครับพลาดไม่ได้เลยนะครับก็ยังคู่คีสูสีตามคาดเลยนะครับ เสาเอกได้ฉาบฉวยได้ฝีมือความเร็วครับส่วนจ่าลอยนี่ได้ลูกนะโอ้ยแม่ชิงขโมยบัวก่อนครับอ่ะไม่ต่อเนื่องกรรมการแยกใส่กันต่อครับ
น้ำเงินนี่มียาฉีดหนึ่งแสนบาทนะครับ ได้ไม่ได้ครับ พยายามเดินตัดเวทีเข้าหาครับ แหมแต่ดูครับนี่ครับระยะประชิดมีศอกสับสะบัดเข้าไปครับ อ่ะวงในแยกออกมาก่อน
ตามกันต่อครับ มาต่างคนอยู่ในเกมถนัดของตัวเองครับกุมารดอยนี่ก็ประเภท ปกติก็เดินหน้าเกียร์ห้าตลอด อ่าวงในมารวบไว้รวบไว้เสาเอก โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับอาวุธสวยงามอยู่ที่ฝ่ายแดงครับลูกหนักลูกแรงแล้วก็นี่ครับมาถูกบ้างผิดบ้างแต่ว่าได้เสียวตลอดครับกุมารดอย
คู่นี้นี่จะทำให้แฟนมวยทางโลกโซเชียลนี่เสียงแตกหรือเปล่าอุ้ยบวกบวกบวกมาพยายามจะเข้ารวบไว้ก่อนนะครับอ้าวล็อกครับล็อกตีได้ไหมอ่ายังไม่ต่อเนื่องไม่ชัดเจนกรรมการต้องแยกเลยครับ
ยังสายตาดีอยู่ครับยังหลบหมัดของกุมารดอยได้หลบได้แล้วรีบรวบเอาไปเลยครับพอทราบถึงความอันตรายดีครับดูแล้วดูสายตาของกุมารดอยครับ สายตาของกุมารดอยครับดูครับ แม่เล็งได้น่ากลัวเหลือเกินเลยครับเอาวงในยังตีไม่ถนัด
โอ้โหนี่ครับกุมารดอยมาบอกเสาเอกเตะได้เตะไปเตะได้เตะไปมาขอจังๆสักทีหนึ่งอือนี่ครับมารวบไว้รวบไว้ นี่ครับ อ่ะว่ากันต่อเดินติดชิดเข้าไปกุมารดอยมาแต่เสาเอกครับมารอรอครับมาประเภทจังหวะสองจังหวะสองมาวงในวงใน นี่ครับอ่ะกรรมการแยกก่อน
ว่ามีดีคนละอย่างครับอ่ะบีบหัวใจนะครับยกสุดท้ายนะครับติดตามกันเลยครับเสาเอกออัจฉริยะป้องกันแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวทช่อง True for You เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งแรกนะครับเจอกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ลุ้นไปพร้อมๆกันครับเข็มขัดอยู่ที่เดิมหรือว่าเปลี่ยนเอวครับ
นี่คือโจทย์ใหญ่เลยครับ
ลุ้นระทึกเลยนะครับ ตอนนี้ใบคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ กรรมการท่านแรกครับ กรรมการธงชัยทองเสวก ให้แดงสี่สิบเก้า น้ำเงินสี่สิบแปดครับ กรรมการท่านที่สองครับกรรมการพงพัฒน์ว่องไว ให้แดงสี่สิบเก้า น้ำเงินสี่สิบเก้าครับ
น้ำเงินเท่าไหร่นะ
สี่สิบเก้า
น้ำเงินก็สี่สิบเก้านะโอเค
ครับ กรรมการท่านสุดท้ายครับ กรรมการธนวัฒน์วงศาสารครับ ให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบแปดครับแชมป์อยู่ที่เดิมครับ ชนะไปด้วยเสียงข้างมากสองต่อหนึ่งเสียงครับ
อ่าก็ชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งนะ
ก็เป็นเสาเอกออัจฉริยะนะครับป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวทไว้ได้เป็นครั้งแรกครับ
อันนี้ขนลุกไปด้วยนะ <laughs> คะแนนคะแนนสองคะแนนแรกก็แบบอืมอ่า อ่ะเชิญมอบเข็มขัดนะครับ มอบเข็มขัดนะครับ พลตำรวจโทภานุรักษ์หลักบุญนะครับรองจเรตำรวจแห่งชาติ แล้วก็คุณอุทัยทัพอาสาหรือว่าที่น้องๆในวงการหมัดมวยเรียกว่าพี่โตราชทัณฑ์นะครับ